โอ้โหวินี่ได้ได้ได้อุ้ย โดนเลยโดนเลยเอ้าอันนี้ก็ใช่ว้ายนี่พี่ขอนะอุ้ย
ดึงไปขนาดนี้ผมให้ยกให้พี่ครับ
อืม เออพี่ไม่เสียมารยาทนะ
อ๋อไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
เชิญค่ะขอบใจนะขอบใจนะเร็วๆพี่ไม่ได้ไล่นะพี่อยากมีมีส่วนตัวนะนิดนึงนะขอส่วนตัวนิดนึง ดำนี่ดำดำ ดำดำพี่ดำดำว้าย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 มาเสียงดังว้ายมาพอดีเลยนั่งนั่งนั่งค่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนี่พี่ซีเรียสมากพี่ซีเรียสนะคะตอนนี้คือน้องแพนค่ะพี่มีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
อ๋อแล้วพี่ตั้งชื่อเรื่องยังคะ
ชื่อ อ๋อไม่เอาไม่คุยด้วยละน้องเอ็กซ์ค่ะพี่มีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
คือคือแบบเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ทำไมนะ
โอ้ถ้างั้นวันหลังแล้วกันนะคะ
โอ้ ไม่มีใครที่ปรึกษาเลยอ่ะ
อ๋อโอเคขอโทษขอโทษอ่ะเรามาเรา
รอเล่นเรื่องอะไรอะ
โกรธ
มาเรามา
คะอะไรอะ
แล้ว
เรามาเรามาเรามา
คะ มีอะไร
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะคือแบบผู้ชายมากหน้าหลายตามากเลยก็มาหาพี่อะไรเงี้ยมาซบซ้ายซบขวามีความสุขนะแต่ว่าผู้ชายเขาชอบพูดว่าพี่รักแร้ดำอ่ะ
เอ๊ะว่าเรื่องรักแร้ดำมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้เอ๊ะว่าคนเราเขาไม่ได้ดูที่รักแร้นะคะเขาดูกันที่รักแท้
โอ้ย
น้ำเน่าอุ้ยน้ำเน่าใช่ไหมน้องจอย
อยากจะบอก
ว่าแต่คุยเรื่องอะไรกันอยู่
ผู้ชายเขาชอบแบบว่าน้องว่ารักแร้ดำอ่ะ
จริงเหรอไหนดูซิ
อืม ดูดิ
ก็ไม่เห็นดำเนี่ยแล้วก็ไม่เห็นรักแร้ด้วยรักแร้แกไปไหนเห็นแต่อะไรมืดๆติดไฟบ้างนะเดี๋ยวเต่ากลับบ้านไม่ถูก
โอ้ยไปเจ๊มาเห็นไหมเนี่ยเจ๊มันยังล้อเลยอ่ะพี่อายเขาว่า
ทำไมมืดขนาดนั้นถ่านมาทาหรือไงเนี่ย
ไม่ได้ทานทาที่รักแร้
โอ้โหใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ใจเย็นไม่ได้นะคะเพราะว่าเรื่องจักรแร้ของผู้หญิงเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติเลยค่ะถ้ารักแร้ดำเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ผิดเพราะผู้ชายเดี๋ยวนี้ไม่มีใครชอบจักรแร้ดำค่ะต้องเป็นขาวใสเนียนเท่านั้นผู้ชายถึงจะชอบ
ใช่เพราะขาวใสเนี่ยเวลาดมแล้วมันหอม
โอ้ยอันนั้นโรคจิตแล้วค่ะพี่จิ้ม
เออพี่จิ้มยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องรักแร้เนี่ยว่าอันดับแรกต้องดูแลเรื่องความสะอาดพี่จอยได้ดูแลไหมคะ
อุ้ยเหรอ ติดระวัง
โอ้โหพี่นี่ดูแลสุดๆเลยนะเรื่องความสะอาดนี่ไม่ต้องห่วงเลยตื่นมานี่พี่โกนก่อนเลยล้างแล้วโกนคน
แล้วเราได้ใช้พวก whitening ทาใต้วงแขนมั้งไหม
น้องแพงขาวไวท์นิ่งนี่พี่ซื้อทุกยี่ห้อเลยมีทุกอย่างแล้วมาใช้นี่พี่ตอนเช้ามานี่ตื่นมาพอล้างเสร็จแล้วพี่ทาเลย whitening
พอกนะ
ตอนตอนสายตอนบ่ายตอนค่ำนี่พี่ทาตลอดเวลา
โอ้ยทาเยอะไปหรือเปล่าคะ
นี่พี่มีสูตรพิเศษด้วยนะ
อ๋อมีสูตร
ยา
อยากรู้
ด้วยเหรอ
ชาวบ้าน
ไหมภูมิปัญญาชาวบ้านน้ำมะขามเปียกดินสอพองนี่คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็โปะไปเลยครึ่งชั่วโมง
เออ
โอ้ย
นี่พอได้นะพอได้นี่สูตรสองด้วยนะ
โอ้ไม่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 ละเอว่าเดี๋ยวก่อนพี่จอยบางทีเอว่าเยอะไปเนี่ยมันเป็นต้นเหตุให้รักแร้ดำได้นะคะ
โอ้ยพอแล้วค่ะพอแล้ว ถูก
เอว่าถ้าอยากรู้วิธีที่ทำให้รักแร้ขาวแบบปลอดภัยปรึกษาคุณหมอเนาะ
อันนี้ถูกต้องเป็นวิธีที่ถูกที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอแยมแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่จอยค่ะเขามีปัญหาเรื่อง
ค่ะ อืม
รักแร้ดำค่ะคุณหมอมันเกิดจากอะไรอะคะ
อ๋อค่ะ สาเหตุหลักนะคะก็เกิดจากการเสียดสีเป็นเวลานาน เช่นคนที่มีน้ำหนักมากนะคะพอลดน้ำหนักอาการเสียดสีก็ดีขึ้น หรือเราเนี่ยเวลาเช็ดทำความสะอาดเนี่ยถูแรงเกินไปเพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่บอบบางนะคะ อาจจะเกิดจากการใช้สารเคมีในโรลออนมีแอลกอฮอล์แพ้น้ำหอมนะคะ
วิธีการรักษา
อืมก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมพวกนั้นนะคะทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งการทาครีมนะคะโรลออนที่ใช้ลดรักแร้ดำนะคะ
ค่ะ
แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการเลเซอร์ เช่นเลเซอร์ C Hair Reduction ก็จะได้วงแขนขาวเนียนนะคะรูขุมขนเล็กลงขาวขึ้นแล้วก็ไร้ขนค่ะอืม
อืมนี่เขาก็มีวิวัฒนาการใหม่ๆนะคะซึ่งเราก็ทำได้โดยที่ไม่อันตรายด้วย
ใช่
แล้วน้ำมะขามกับดินสอพองนี่โอ้แล้ว
อ๋อ พวกสมุนไพรใช่ไหมคะ ก็ช่วยได้ทำได้
ค่ะ
แต่อย่าใช้เปลือกมะขามนะคะ ไม่ให้มีการเสียดสีอะค่ะ
โอ้
คุณหมอครับผมอะไม่มีปัญหาเรื่องรักแร้ดำนะครับแต่ผมมีปัญหาเรื่องรักแล้วรักเลยอะครับ
อืม อย่างนี้ก็ดีกับภรรยาพี่จิ้มแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แหมขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะลาคุณหมอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้